ดูที่ชาร์จแบต scooter ไฟฟ้า offroad นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ 48 โวลต์ 28 18.2 Ah นะครับ ตอนแรกที่ชาร์จแบตเสียนะครับ ก็เลยอยากจะชาร์จด่วนๆนะครับ ก็เลยไปซื้อที่ร้านขายจักรยานไฟฟ้านะครับ ซื้อมานะครับ สเปคมัน 48 โวลต์ 20 Ah นะครับ ซึ่งมันสูงกว่าแบตนะครับ สูงกว่าแบตที่รถผมใส่อยู่นะครับ ทางที่ดีเอาสักประมาณ 48 โวลต์ 12 Ah นะครับ อันนี้ชาร์จแล้ว ถ้าเต็มมันจะตัดนะครับ ปรากฏว่าตอนเช้าตัด ชาร์จแล้วตัดแต่ไม่เต็มนะครับ มันมีระบบตัดนะครับ แล้วก็ไม่เต็มด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใช้ 20 Ah หรือเปล่านะครับ มันก็เลยสูงกว่า ก็เลยทำให้มันตัดนะครับ ตัดก่อนแบตเตอรี่เต็มนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก Lazada Shopee นะครับ มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยครับ เปอร์เซ็นต์บอกในราคารวมส่งไม่ถึง 200 นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ตัดแต่ไม่เต็มนะครับ ตัดแต่ชาร์จไม่เต็มก็ตัดนะครับ อันนี้ก็ 48 โวลต์ 20 Ah เหมือนกันนะครับ แต่กำลังสั่งมาอีกอันนึงนะครับ 48 โวลต์ 12 Ah นะครับ ค่อยๆชาร์จ แบบว่าค่อยๆชาร์จมันจะดีกว่านะครับ ถ้าเอาแบบ 20 Ah นะครับ มันชาร์จเร็วนะครับ อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพ ก็เลยแบบสั่งมาใหม่นะครับ ตอนนี้รอของอยู่ แต่อันนี้ 20 Ah ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ที่ชาร์จผมเสียนะครับ ผมก็เลยดัดแปลงนะครับ ทำที่ต่อขั้วบวกขั้วลบแบบนี้นะครับ ก็เดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตัดต่อดัดแปลงนะครับ แต่ต้องใส่ขั้วบวกขั้วลบให้ถูกนะครับ ไม่งั้นช็อตแน่นอน